สวัสดีครับนะฮะพบกับผมภูมิบารมี FC นะครับ
อ่า
วันนี้เรามาสัมภาษณ์แขกรับเชิญนะครับ วัยรุ่นนะเป็นเซียนพระวัยรุ่นไฟแรงนะตอนนี้แขกรับเชิญอยู่กับผมแล้ว คุณการแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับการพระรามสามนะครับชื่อในวงการเรียกกันว่าการพระรามสามนะครับครับผม
ก็เดี๋ยว ถามคุณการก่อนนะ เป็นเซียนพระต้องมีประสบการณ์อยู่แล้ว
<laughs> ครับ
ประสบการณ์เกี่ยวกับพระหลวงปู่โต๊ะเป็นยังไงบ้าง
ประสบการณ์จากประสบการณ์ที่เล่นมานะครับผมศึกษาตั้งแต่สมัยมัธยมต้นนะครับประมาณม
อืมอืม
สองมสามนะครับศึกษาเล่นมาจนกระทั่งมหกกำลังจะเข้ามหาลัยนะครับจากประสบการณ์ในเราเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งนะครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม
ก็เราเด็กหลังห้องนะครับปกติเป็นผู้ชายเลยครับจนเราอยากเข้ามหาวิทยาลัยอย่างนี้ครับจนผมไปสอบมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งชื่อว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ครับ อืม
คณะศิลปศาสตร์ครับคณะศิลปศาสตร์ปีแรกที่ผมสอบ
อ่า
มีการสอบไม่ติดครับผมสอบติดสำรอง
อืมอืม ครับ อืม
จนเราแบบว่าต้องรออีกปีหนึ่งคราวนี้เราอยากเข้าที่นี่
อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่เราก็แบบว่าเป็นคนเรียนไม่เก่งด้วยจนเรา
อืมอืมอืม
ได้มีโอกาสแบบว่าไปขอพรหลวงปู่โต๊ะที่มณฑปด้านบนครับ
อ่าอ่า หลวงปู่เมตตาด้วย
ใช่ครับหลวงปู่เมตตาด้วยคราวนี้ปีแรกผมสอบติดสำรองแต่พอมาอีกปีหนึ่งตอนที่ไปขอผมติดตัวจริงครับ
อ่า อืม อืมอืม ครับ อืม
แต่ตอนที่เราขอท่าน เราก็ตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดเราเรียนจบออกมาเราจะมาเผยแผ่บารมีหลวงปู่โต๊ะโดยเรื่องเหรียญอะไรอย่างนี้ครับพี่ใช่ครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับครับ ก็ พอเรียนจบมาปุ๊บก็มาเป็น เซียนพระเต็มตัว
ครับ
เดินสายหลวงปู่โต๊ะเดินสาย
ใช่ครับ
พระยอดนิยม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยว อ่า เป็นเซียนพระเนี่ยผมขอคุณการดูพระประจำกายคุณการหน่อย
ได้เลยครับ
ว่าเซียนพระไฟแรงรุ่นใหม่อ่ะ
ได้ครับ
เขาแขวนอะไรอ่ะเชิญครับคุณการ
ได้ครับ พระประจำตัวของผมใช่ไหมครับ
อ่า
จะห้อย สายหลวงปู่โต๊ะนะครับจะห้อยพระผงศิวลีนะครับ
เรื่องเกสรเนาะ
ใช่ครับจะเป็นเนื้อเกสรนะครับ
อืมอืม
นี่จะเป็นพิมพ์หนำเลียบนะครับหนำเลียบ
อืม ถือว่า
ศิวลีนะครับถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
อืม ก็คือ ใครชอบสายเมตตาค้าขาย
ค้าขาย
ผมว่าพระศิวลีหลวงปู่โตนี่ยืนหนึ่งเลยนะ
เย็นหนึ่งเลยครับถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยครับใช่ครับ
สุดเลยนะ อืม อืมแล้วนี่มีอะไรอีกบ้างครับเนี่ย
นี่จะเป็นพระปิตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับ
อืม อ๋อ
นี่ก็จะเป็นป้ายฮ่องกง
อืม
สอนอพระพาชัยครับนี่ครับ
ครับ อีกอันหนึ่ง อ๋อโอเค
ใช่ปู่โต๊ะนี่ครับ
ก็คือ เราคุณการเนี่ยเป็นคนพื้นเพที่ไหนเลย
เป็นคนพระรามสามครับพื้นเพเป็นคนพระรามสามเลยได้ฉายาว่าการพระรามสามครับ
อืม ก็คือ ถ้าเกจิเราแวกเนี้ยเราก็ต้องพ่อสดหลวงปู่โตะอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็อีกสายที่
อืม
เช่าหานะครับหรือพี่ๆท่านไหนมีพระเครื่องหลวงพ่อวงวัดปริวาสผมรับเช่านะครับผมรับเช่าครับรับเช่า
อ่า อืมอืมอืม ก็เดี๋ยวก่อนจบเดี๋ยวให้คุณการฝาก ช่องทางการติดตามการติดต่อใครอยากจะเอาพระมาให้คุณการเช่านะเชิญครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ Facebook นะครับชื่อเฟซการพระรามสามนะครับเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็อีกช่องทางการติดต่อช่องทางหนึ่งคือเพจนะครับเพจการพระรามสามลงท้ายด้วย K แล้วก็เลข3นะครับ
อืม
ส่วนหน้าร้านนะครับ หน้าร้านผมเปิดที่ SC Plaza สายใต้นะครับตู้
อืม
U4 นะครับ จะอยู่ติดกับโซนร้านอาหารนะครับ
นี่เลย
จะอยู่ติดกับโซนร้านอาหาร
อืม หาง่ายเลยเนาะ
หาง่ายเลยครับสะดวกเลยครับ
นะครับ ก็วันนี้โอ้โหนะขอบคุณคุณการมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวให้กล้อง
ด้วยความยินดีเลยครับ
แพนดูพระสวยๆของคุณการหน่อย
ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ
นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องการพระรามสามไปแล้วนะเดี๋ยว นะครับแขกรับเชิญคนต่อไปนะเป็น เขาเรียกว่าแขกรับเชิญสุดพิเศษเลย นะครับจะเป็นใครตามผมมา นะฮะเราก็นะครับมาถึงนะฮะ แขกรับเชิญท่านต่อไปเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษนะวันนี้ก็คือพี่กิ๊กนะ พี่กิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกิ๊กบางปะกงครับผม
นะครับก็เรียกว่าเป็น สายตรง หลวงปู่โต๊ะเลย
ก็ไม่ถึงกับขายตรงครับ
เป็นไอดอลผมเลย
ก็ซื้อขายธรรมดาขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตถามพี่กิ๊กนะครับเป็น
ได้ครับ
ความเป็นมาหรือว่า จุดเริ่มต้นการเข้าวงการ ของพี่กิ๊ก
อ๋อ ก็เริ่มจากคนที่ชื่นชอบพระเครื่องคนหนึ่งแหละครับผมแต่ว่าก็พอมีโอกาสได้ประสบการณ์จากพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ
อืม ครับ
ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่ประทับใจอะไรเงี้ยก็เลยเก็บสะสมเรื่อยมา
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้เรามีประสบการณ์
อืม
ในการพิจารณาพระดูพระของหลวงปู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ จากนักสะสมก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นการซื้อขาย
ครับครับ
ครับผมเพราะเราได้รู้จัก ทั้งเซียนพระ
ครับ
หลากหลายคนแล้วก็ลูกค้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยมาเปิดร้านครับผมซื้อขายจริงจัง
ก็ ประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยครับที่พี่กิ๊กมีประสบการณ์บ้างไหมครับ
ก็มีนะก็เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรเงี้ยที่เจอบ่อยๆแล้วก็พวกโชคลาภ
ครับครับ ครับ ครับ
ค้าขายก็ประสบการณ์อาจจะไม่ได้หวือหวาก็ว่าทั่วทั่วไปอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนคนอื่นที่ได้บูชาพระปิดตาของปู่โต๊ะก็เจอกันผมก็เจอประมาณนั้นแหละครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ครับผม
ก็ ไหนๆก็วันนี้ได้มาสัมภาษณ์พี่กิ๊ก
นะ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติผมมากเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับยินดี
ก็ ผมขออนุญาต ชมพระประจำกายพี่กิ๊กได้ไหมครับ
อ๋อพระประจำกายเหรออ๋อได้ครับได้ครับ
ได้ ได้ครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกล้องซูมด้วยนะครับ
ได้ครับ คือถ้าหลักๆเนี่ยถ้าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยผมจะแขวนเป็นตะกรุด
อืมโอ้ย
และทองแดงด้านหลัง
ครับ
แต่ถ้าที่ไม่เคยห่างกายเลยที่ก็เป็นพระคุณแม่บุญเรือน
คุณแม่
เป็นรูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนนะครับ
อันนี้เป็นปีอะไรครับพี่
อันนี้คือ ปีผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็น
อืม
เหมือนรูปบัตรติดรูปติดบัตรประชาชนของคุณแม่อะไรเงี้ยด้านหลังก็มีของคุณแม่
อ่าครับ อืม
ติดอยู่อะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นที่
กล้องซูม
เคารพศรัทธามากก็คือไม่เคยห่างไกล
อืม ครับครับ
ถ้านอกจากหลวงปู่โต๊ะแล้วก็มีคุณแม่บุญเรือนนะครับที่ผมศรัทธา
อืม ครับ
มากๆอันนี้ก็คือแขวนติดกายตลอดเพราะรูปแบบนี้มันค่อนข้างจะหายาก
อืม
นะครับผม
ครับแล้วก็องค์ต่อไปมี เป็น
โอ้จริงๆก็
ตะกรุดใช่ไหมครับ
ตะกรุดเป็นตะกรุดอันนี้ของหลวงปู่โต๊ะ
อืม
ตะกรุดเนื้อทองแดงปี10
อืม
อันนี้ก็ค่อนข้างหายากมากๆเหมือนกันนะครับในวงการนี้ค่านิยมก็ไปไกลเลยตอนนี้ครับผมอันนี้ก็คือเป็น
ครับ อืม
ถือเป็นเครื่องรางที่น้อยมากที่หลวงปู่จะทำเครื่องรางก็เป็นตะกรุดเนี่ยครับที่เด่นๆของหลวงปู่นะครับผม
ได้รับความนิยมมากๆเลยนะพี่เนาะ
ตอนนี้นิยมมากๆครับเนื้อทองแดงหายาก
ครับ
ครับผม
พี่กิ๊กมีอะไรจะฝากเกี่ยวกับนักสะสมหรือว่าเซียนพระรุ่นใหม่บ้าง
จริงๆตอนนี้วงการพระเครื่องมันค่อนข้างจะกว้างมากแล้ว
อืม
นักเล่น รุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ย
ครับ
เยอะมากเลยตอนนี้
ครับ
ก็ขอให้ ถ้าทำการซื้อขายก็ขอให้มีคุณธรรมในการซื้อขายกันอะไรเงี้ยครับผมรับผิดชอบในการซื้อขาย
อืม ครับครับ ครับ
เล่นพระแท้พระดูง่ายอะไรเงี้ยก็อนาคตก็จะไปได้เรื่อยไปไกลได้อยู่แล้วครับผมฝากไว้แค่นี้
ครับ อืม ครับ ก็ ให้พี่กิ๊กฝากช่องทางการติดต่อการติดตามพี่กิ๊กเป็นการส่วนตัว
อ๋อจริงๆผมก็นอกจาก มาเจอผมได้ที่สายใต้เนี่ยที่ตู้เนี่ยก็
ครับ
ทางโซเชียลก็มีช่อง
ครับ
YouTube แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยว่างเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็ติดตามได้ก็ช่องกิ๊กบางประกง Channel แล้วครับก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ครับ ครับผมก็ขอบพระคุณพี่กิ๊กมากๆเลย
ได้ครับยินดีครับ
นะครับดีใจมากที่พี่กิ๊กให้เกียรติมาขอบพระคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ ยินดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อ่ะนะครับก็มาพบกับแขกรับเชิญท่านต่อไปนะครับ นะก็เดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญครับเชิญครับนะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับอานัทเจริญนครครับ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์อานัทนะครับเดี๋ยวขอถามความเป็นไปเป็นมาจุดเริ่มต้นของอานัทหน่อยในการมาใส่หลวงปู่โต๊ะครับ
อ่า ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้คุกคีเนาะ
อืม
ก็เป็นคนธรรมดาทำงานปกติทั่วไป
ครับ
แล้วนี่ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับตัวเองเกี่ยวกับหลวงปู่
อ่า
ตอนชีวิตเราตกต่ำแล้วมันก็
อืมอืม
ทำให้เราผันตัวมาเป็น
ครับ
พ่อค้าขายแบ่งปันพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อ่า ก็คือเหมือนว่าเราได้ใช้วัตถุมงคลหลวงปู่
ใช่
ได้ใช้แล้วก็พอเรามีประสบการณ์ศรัทธาเลย
ได้ใช้ได้ขอได้พูดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปไหว้
อ่า พอศรัทธาเราก็
ที่วัด
เข้าหาพอเริ่มเยอะขึ้นเราก็เริ่ม
ใช่
แบ่งปันนะจนตอนนี้ก็คือ
ใช่
เรามาแบ่งปัน พระเครื่องปุโตเป็นอาชีพใช่ไหมเป็นคือเต็มตัวเลย
ใช่ใช่เป็นอาชีพเลยใช่
แล้วก็ประสบการณ์ ประสบการณ์เมตตาค้าขายอะไรเงี้ย
ประสบการณ์
ที่อาเจอตัวเอง
น่าจะเป็นตอนที่เราชีวิตตกต่ำมากที่สุดแหละ
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่าใช้วิจารณญาณนะ
อ่าอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ดราม่าหรืออะไรนะคือมันเกิดขึ้นกับเรา
ครับ ครับ
ก็ ตอนนั้นมันไม่มีเงินแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินด้วย
อ่า ครับครับ
ได้มีโอกาสเข้าไปไหว้แล้วเข้าไปขอเขาเข้าไปไหว้เข้าไปขอเขาก็บอกว่าเออพอดีผมจะ
อืม ครับ
ตั้งใจนะผมจะตั้งใจศึกษานะผมจะเรียนรู้เรื่องราวกับพระเครื่องนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืมอืม
ก็หลังจากนั้นมามันก็ไม่มีอะไรที่ม
อืมั
นแย่เลยก็มีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาตลอด
อ่าอ่า อืมเหมือนกับว่าพุทธคุณหลวงปู่อ่ะ เรียกว่าพลิกชะตาพลิก
ใช่
กับร้ายกลายเป็นดีเลย
อันนี้ต้องเจอกับตัวเองนะ
นะ ใช่ไหมอย่างเช่นแบบ
ใช่เราไปบอกให้ใครอื่นคนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อเราก็ได้
อ่า อย่างเช่นยันดวงหลวงปู่อย่างเงี้ยในเหรียญรุ่นต่างๆที่เป็นยันดวงเห็นไหม
ใช่ ใช่
คือแบบพลิกชะตาเลย
ยันนะ ยันนะยันดวงยันตรี
อ่า เมตตาค้าขายต่างๆนะก็คือเป็นประสบการณ์ที่อานัทเนี่ยเรียกว่าเจอกับตัวเลย
อืม ใช่ ใช่เจอกับตัว
คือว่าศรัทธาหลวงปู่ เต็มที่เลย
พูดได้เต็มปากเต็มคำเลย
อ่า อืมอืม
แล้วก็นำมาเป็นอาชีพใช่
ก็ อืม ก็เดี๋ยวให้อานัทนะขอชมพระประจำกายอานัทก่อน
วันนี้ไม่ได้ห้อยพระยศมา
อ่า ไม่เป็นไร
อันนี้
อ่า
จะเป็นกิ่งหลวงพ่อสำริดวัดไผ่เงินปี
อ่า
17ก็จะมีหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกกับ
นั่นเห็นไหม
หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นกิ่งรุ่นแรกเนื้อทองเหลืองครับ
ครับ อืมอืม
กระไหลทอง
อืม แล้วก็จะมีหลวงพ่อสดใช่ไหม
น้ำเต้าหลวงพ่อสดอันนี้น้ำเต้า100
อืม
ปีรุ่น3
อ่า
ใช่
นี่นะก็
ทาสี
ฝั่งธนแถวๆเนี้ยเนาะก็หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสด
ใช่ ใช่ก็อันนี้ก็ได้หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเหมือนกันก็เลยเอามาใช้ขึ้นคอและเป็นบ้านเป็นวัดที่เราเกิดด้วย
อืม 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 อ่าอ่าอ่า
เป็นบ้านเกิดเราด้วย
อืมอืม
ใช่
ก็ถือว่าวันนี้ได้มา ฟังประสบการณ์นะอานัทนะจุดเริ่มต้นต่างๆก็ถือว่า
อ่าฮะ ยินดีมากๆครับยินดีมากๆยินดีมาก
เป็นเกียรติมากของรายการนะก็เดี๋ยว ก็จบ EP เดี๋ยวให้อานัทฝาก ช่องทางการติดตามการติดต่อเพจ Facebook ไลฟ์สดกี่ทุ่มเชิญเลยอานัท
ๆอ่าฮะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอานัทเจริญนคร FC เป็นเพจ Facebook นะฮะแล้วก็ชื่อ
อืม
Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นณัฐพลบุญแยง
อืมอืม
ก็ช่องทาง YouTube ยังไม่มีเดี๋ยวจะทำเร็วๆนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อ่า ครับก็เดี๋ยว
แล้วก็ใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ
อ่า
ทั้งย้อนยุคหรือว่าย่อยๆทันหลวงปู่ก็อยากปล่อยเช่าหรือว่าอยากเปลี่ยนพระเป็นเงินสดก็ติดต่อมาได้เลยครับขอบคุณครับ
อืม อืม ครับครับก็ฝากอานัทเจริญนครด้วยนะเดี๋ยว
โอเค
EP ต่อไปนะเจอใครนะรอติดตามเลยนะใครอยากให้ผมสัมภาษณ์ใคร
ไปบุกนี้มาอะไรนะพระรามสองป่ะ
นะครับ <laughs> เออ
หลังพระรามสองป่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเราส่องโดนแน่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ติดตามนะครับติดตาม
Subscribe นะก็ ใครอยากให้ผม ไปสัมภาษณ์ใครนะคอมเมนต์ได้เลยนะคอมเมนต์ไหนนะครับคนกดไลค์เยอะเดี๋ยวผมจัดให้นะวันนี้ก็เดี๋ยวผมกับอานัทนะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเจอกัน
โอเค
EP หน้านะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>